ครับสวัสดีครับคุณผู้ชม ขอพาคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่สนามตินสุรานนท์ครับกับการแข่งขันฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีกหรือว่าไทยลีก3ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นะครับเป็นการแข่งขันในนัดที่ 8 ระหว่างสงขลา FC ครับทีมอันดับที่ 2 ของตารางเปิดบ้านรับการมาเยือนของตรัง FC ทีมอันดับที่ 10 ของตาราง เอาครับเกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับเป็นทางฝั่งของสงขลา FC เปิดเกมขึ้นมาก่อนครับลุ้นทางฝั่งซ้ายที่อาซิเค ยังครองบอลได้อยู่ครับดวลอยู่กับทางทิเบตอาทิตย์ให้มาอันวาลีมามะอันวาเห็นทางซ้ายที่อับดุลฮาฟิดแล้วจับดุลฮาฟิดเล่นบัสลีได้จบครับตำแหน่งแบ็กซ้ายนี้สงขลามีการปรับเปลี่ยนหลายตำแหน่งแล้วบัสลีมาในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินจุดโทษครับจังหวะนี้ครับเป็นทางฝั่งของทิเบตครับ โอ้โหไปทำฟาวล์ทางบัสลีสันหลด อาซิเคยิงไปโอ้โหหลุดไปเลยครับโอ้โห ให้มาที่ทางด้านพรเทพอับดุลฮาฟิดคอสโด่งๆไปอาซิเคเอาบอลลงอาซิเคเปิดไปได้จบเจ้าโอ้โหครับก็เป็นทางด้านของเจ้าวาครับอันวาอาลีมามาครับ โอ้เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับดาวซัลโวของสงขลา FC ครับเจ้าตัวบวกสกอร์แรกให้สงขลาออกนำทางด้านตรัง FC ไปแล้ว1-0ในนาทีที่ 19 ของเกมครับ โอ้โห นี่ครับอันวาอาลีมามะครับ นี่ครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็บอกให้รีบไปครับแต่ผมบอกอันวาบอกขอมาที่บัสลีครับบัสลีโยกหลอกอยู่เจอกับทางด้านของวิสรุต บัสลีได้คอร์สอาซิเคจะแก้ตัวลูกนี้โขกยังไงครับเจ้าแจ๊บ แล้วเปิดโด่งๆไปแล้วบอลหลุดไปด้วยครับได้โขกโอ้โหลูกนี้น่าสนใจครับ อาทิตย์ยังไงครับเปิดไม่ได้ครับ อาทิตย์ลำเลียงมาเองก่อนอาทิตย์โอ้โหอาทิตย์ยิงแล้วลูกนี้โอ้โหสวยงามเหลือเกินครับสำหรับอาทิตย์ครับโอ้โหเป็นประตูขึ้นนำ2-0ครับ จากทางด้านของอาทิตย์พรหมขันครับเจ้าฟูสามารถทำประตูได้แล้วครับในนาทีที่37ครับ นี่ครับขอดีใจซะหน่อยครับโอ้โหเจ้าตัวก็ไม่คาดฝันว่าเจ้าตัวจะทำได้ในจังหวะนี้ครับ โอ้ซัดไกลเสียบเสาแรกเลยครับ สำหรับเจ้าฟูอาทิตย์พรหมขันนั่นเองครับ เดียวว่าลูกนี้เนี่ยลุ้นเป็นลูกยิงประจำสัปดาห์ได้เช่นเดียวกันนะเอาครับแล้วลูกนี้เอาจารุเดชออกมาไม่ถึงบอลมิตรภาพคืนกลับมาแล้วจารุเดชโอ้โหยังแก้ตัวไว้ได้ครับ เอาครับอันวามายืนที่ลูกฟุตบอลด้วยครับรวมไปถึงอันวายังไงครับผอนเทปั่นโค้งๆไปแล้วลูกนี้โอ้โห ผู้สัญญาณให้ที่อาซิเก้ครับอาซิเก้ให้มาฝั่งซ้ายบัสลีครับ แล้วยังไงครับบัสลียิง ไม่ผ่านเสมอ 1-1 อยู่ เอาครับทางด้านของยิงเลย บอลข้ามคานไปครับแต่ก็ถือว่าเป็นจังหวะได้ลุ้นเลยทีเดียวครับแล้วก็ทางด้านของคุณธีรพงษ์จันดีครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเกมนี้ก็แข่งขันพร้อมกับคู่ของสงขลา FC ครับแต่มาจังหวะนี้กันก่อนอาซิเก้ยังไงครับโอ้อาซิเก้จังหวะมันไม่ได้แล้วครับพยายามยิงเองก็หลุดไปเลยครับลูกนี้ ด้านหน้านี้ตรัง FC จะพบกับเมืองตรังด้วยนะฮะเอาครับอับดุลวาลิด ลูกนี้ครับ จารุเดชบอกว่าลูกง่ายๆครับแต่อยากกระโดดเซฟครับ อันวาให้มาที่ทางอับดุลฮาฟิสเปิดอาซิเก้ได้มงโอ้วันนี้ครับอะไรกันครับเนี่ยอาร์ตให้กับอาซิเก้ให้มาอันวาอาลีมามะ โอ้ยิงไปไม่เต็มเท้าครับเห็นด้วยฮะพรเทพให้มาอภิชาติหลุดกับดักล้ำหน้ามาได้ด่วนแล้วลูกนี้โอ้โห จะทำได้ดีขนาดไหน ชานุกรเปิดไปเอาครับยังอยู่แล้วเรียบร้อยไหมครับผู้ตัดสินบอก เป็นจังหวะเหมือนจะแฮนด์บอลของทางอภิชาติเอียดศรีชัยก่อนครับแล้วพรเทพโอ้โหโยกหลอกอยู่พรเทพให้มาครับแล้วลีออนไซโตะมีพื้นที่มีเวลาลีออนไซโตะเปิดไปได้โค้งเต็มๆครับและแล้วก็เป็นเขาคนนี้ครับวิกเตอร์คาปินัน ก็เป็นแนวรับสัญชาติบราซิเลียนครับ เจ้าตัวสามารถ ทำประตูได้อีกแล้วครับ แล้วก็เป็นประตูที่2ของตัวเอง0ครับแล้วยังไงอภิชาติเอศรีชัยอภิชาติโยกหลอกอยู่มีเวลาแล้วเรียบร้อยครับโอ้ใช้เวลานาทีเดียวครับอภิชาติเอศรีชัยบวกสกอร์ที่4ให้กับสงขลา FC ออกนำตรัง FC ไปแล้วเป็น4-0ครับ โอ้โหเรียบร้อยจริงๆครับลูกนี้ต้องชมความเยือกเย็นของแนวรุก ชาวสงขลารายนี้บัสลีให้มาอดัมรัสมานออดัมรัสมานอมองเห็นลีออนไซโตะลีออนไซโตะยังทันอยู่ครับลีออนไซโตะ คืนกลับมาว่าบอลออกข้างไปก่อน แล้วยังไงครับผู้ตัดสินคุณธีรพงษ์จันดีครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับก็ตามคาดครับเป็นทางฝั่งของเงือกสมิหลาสงขลา FC เปิดบ้านเอาชนะ พยุนพิฆาตตรัง FC ไปได้ด้วยสกอร์4-0นะครับ